ให้ถ่ายรูปให้ เอาเอามันกลัวหนูเหรอลูก <laughs> มักใส่มักใส่อันเท้าอัน หยุมหัวคนดีดีหมอนี่ จอดบักขี้ดื้อ หยุมหัวพ่อหัวแม่คือกันได้พ่อเพิ่นนอนอยู่นี่บอก เอาตีนนั่นนะ เอาตีนอันอันเท้าเอาเท้าเพิ่นน่ะ หยุมหัวคนเด้ เออเคาะหัวปอกปอกโลดเด้แม่แม่แม่นั่งนี่บ่ได้เด้ เอาหยุมผัวงุมหัวขาหงายเงือบโลดเด้ หมาก็เลย ถ้าอยากหัวจังว่า จอด จอดทำอะไรอะน้องอะลูก ทำอะไรน้องให้น้องนั่งด้วยสิครับน้องอยากนั่งใกล้หนู อืม ฮักอ้ายคือหยังเน็บแมวหน่อยทีนี้ก็เลยอยากอยู่น้ำอ้าย อืม ขอนั่งกับหมาหน่อยใช่ไหมลูก นอนก็นอนใกล้กันเด้พี่น้อง นี่หมานอนเตียงนี่สองตัวบัดนี้อันแมวนอนอยู่หั่นเต็มเตียง เพิ่นสินอนนำกันได้กลางคืนนะเบิ่งโลดห้องนี่ ไอ้นางโกโซนางทอพัดลมพี่น้องมึงเด้อ เตรียมโตสินอนแล้วเด้อนั่น นี่อ้ายกับน้องนอนเต็มเตียงซังว่า แต่เขาสินอนคนละเตียงนี่หมาสินอนไอ้บักบักน้อยน้อยนอนเตียงนี่บักใหญ่นอนเตียงล่างมันนั่นสิใหญ่กว่าเนาะเตียงนั่นพุ่นน่ะ เตียงกว้างกว่าแล้วเขาสินอนกับหมาแมวแมวสินอนอยู่ในท่อนั่นนะสองตัว บัดนี้อีกตัวอื่นก็ไปนอนหลบอยู่ใส่หูใดหูมันพุ่นละ แมว มีหลายห้องแมวมันมันอยู่มันอยู่ตามห้องเนาะแมวเนาะ แต่ว่าพวกที่มานอนร่วมกันนี่ก็สิประมาณสามตัวกับหมาสองตัวเนี่ยนี่ บัดนี้ซุมอีกแมวน้อยนั่นก็อยู่ในห้องส่วนตัวเขาพุ่นเด้ เพราะว่าบ่ได้เอาออกมารวมกันเนาะแมวน้อยน้อยน้อยสุดนั่นน่ะ ให้เขาอยู่ส่วนตัวเขาหั่นนะ บ่ให้มาอยู่ร่วมผู้ใหญ่เดี๋ยวมันเสียนั่น มันสิอั่น ย้านมันตีกันนะ มันก็สิบ่ตีกันดอกหวะแต่ว่ามันก็ใหม่อยู่นะมันบ่ทันได้รู้จักกัน มันบ่ทันรู้จักกันเบิดทุกตัวหั้นนะ พี่แจ๊คพี่แจ๊คร้อนเหรอลูก เออลูกข่อยแม่ในบ้านก็เปิดเครื่องทำความอุ่นทั้งบ้านเลยหน้าหนาวนะลูกเอ้ย เขาบ่เอาเด้เขาต้องเอาพัดลมใหญ่เป่าหน้าเขาเลยหมานะเขาร้อนพี่น้อง ด้วยน้ำหนักตัวที่โตแล้วก็ขนเยอะด้วย เอาลงมาลูกลงมา เดี๋ยวค่อยนอนแม่ยังไม่ปิดไฟ ไปนอนเบาะโน้นไปไปนอนเบาะโน้นเร็ว เขาปวดหลังพี่น้องก็สิได้ซื้อเบาะให้เขาอะเนาะเขาปวดหลังเขา พอเขาแก่มากแล้วตัวตัวใหญ่นะไอ้ตัวเล็กเลยเพิ่งจะปีกว่านะ เฮ้ยถึงปีแล้วบ่นอปีกายนี่รับมา รับมามิถุนา เอ้า ก็ทันได้ถึงปีพู้นตั่ว แม่นบ่จอด หรือจั่งใด ทำอะไรจะจกหัวพี่อีกใช่ไหม หืม จกหัวพี่จอดอีกใช่ไหม จกหัวพี่แจ็คอีกใช่ไหมจอด เพิ่นนั่งสูงเด้เพิ่นนั่งมือต้องที่นอนพุ่น บัดนี้เอาขาก่ายหัวอ้ายพุ่นแหล้วจักหน่อยเคลียร์แบบแบบ หมาขี้ดื้อสมชื่อ